รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุกรณีคลิปหญิงเมาสุราตบหน้าเจ้าหน้าที่หลังถูกเรียกตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์เหตุเกิดในพื้นที่อำเภอคูคตจังหวัดปทุมธานีในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเจ้าหน้าที่ไม่ติดใจแต่ต้องดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับและทำร้ายเจ้าหน้าที่โดยตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวและขณะนี้อยู่ในขั้นตอนผัดฟ้อง โฆษกรัฐบาลเผยผู้ที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยโดยลงทะเบียนในรูปแบบ Test and Go ไว้แล้วยังสามารถเดินทางได้ตามมาตรการที่กำหนดจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงโดยนายกรัฐมนตรีกำชับทุกหน่วยงานติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมรณรงค์ฉีดวัคซีนและเน้นย้ำการป้องกันตนเองขั้นสูงสุดส่วนสถานประกอบการให้ยึดมาตรการโควิด Free Setting ทำเนียบรัฐบาลจัดงานวันเด็กแห่งชาติในรูปแบบออนไลน์โดยถ่ายทอดกิจกรรมที่นายกรัฐมนตรีนำตัวแทนเยาวชนเยี่ยมชมห้องทำงานในตึกไทยคู่ฟ้าและเปิดโอกาสให้นั่งเก้าอี้ทำงานนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนย้ำคำขวัญรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมพร้อมแนะเยาวชนหาความรู้ด้วยตัวเองจากสื่อออนไลน์และรับฟังข้อเสนอแนะจากคนรุ่นใหม่